ขอจงถามเถิด หากเคลือบแคลงในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ในมรรค หรือในข้อปฏิบัติ
ไม่มีภิกษุรูปใดสงสัยเลยพระเจ้าข้า เพราะผู้รู้น้อยที่สุดก็เป็นพระโสดาบันแล้ว
แม้เราปรินิพพานไปแล้ว พวกเธอพึงรู้ว่า ธรรมะก็ดี วินัยก็ดี อันเราแสดงไว้ บัญญัติไว้ จักเป็นศาสดาของเธอแทนเราสืบไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งเราแล้ว เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารมีความเสื่อมและสิ้นไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด